เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่สนาม New i Mobile Stadium จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องออกมาเยือนทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ ที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ขุนพลกิเลนผยองนั้นเดินทางมาเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาก่อนล่วงหน้าสองวันด้วยกัน และนี่ครับคือภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงสนาม New i Mobile ครับ เอริกพาทาลู เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดของเจ้าตัวมาหมาดๆครับ มาริโอยูรอฟสกี้เองก็ มีแฟนคลับชาวไทยรู้จักเพิ่มมากขึ้นครับ มิลานบูบาโรเองก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยเช่นกัน เนี่ยดัสกรทองเหลาครับ กัปตันโก้ แฟนคลับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็ชื่นชอบเจ้าโก้จากบทบาทของนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ก็จะปล่อยภาพบรรยากาศให้สาวกกิเลนผยองของเราได้ดูกันแบบเต็มๆนะครับ เพราะก็ถือว่าแฟนคลับบุรีรัมย์เองนานๆทีนะครับได้มีโอกาสสัมผัสกับผู้เล่นที่เขาชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นพี่โก้ดัสกรทองเหลาพี่ตังสารัตอยู่เย็น พี่ตามวิษณุศักดิ์แก้วเรืองครับรวมไปถึงเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ นี่ฮะผู้เล่นเหล่านี้ก็เป็นผู้เล่นที่มีชื่อรับใช้ทีมชาตินะครับ แฟนคลับต่างจังหวัดก็จะรู้จักพวกเขาดี กวินธรรมสัจจานันท์เดินทางมาถึงสนามครับก็ได้เสียงกรี๊ดจากแฟนบอลรุ่นจิ๋วของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พี่น้องทาทองนะครับ เริ่มไต่ระดับความฟิตขึ้นมาเป็น step เป็น step นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสโมสรกิเลนผยองของเรา ที่จะสามารถใช้ทั้งสองพี่น้องตระกูลทาทองได้ในเร็วๆวันนี้ แม่และซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่ง ของทีมชาติไทยของเราธีรศิลป์แดงดาครับก็ได้เสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับ ชาวบุรีรัมย์หนาตาเลยทีเดียวทีนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูในโซนของกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับได้โควต้ามา สองพัน ใบด้วยกันก็มีแฟนคลับที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครโดยรถบัสของสโมสรประมาณสักสี่คันได้ที่เหลือก็จะขับรถส่วนตัวกันมาเองแล้วก็มีแฟนคลับที่อยู่ในจังหวัด ระแวกใกล้เคียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์อุบลขอนแก่น หรือศรีสะเกษนี่ฮะ รวมไปถึงนครราชสีมาก็เดินทางมาเชียร์มาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองในเกมนี้ด้วยครับ ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่งนะครับก็ถือว่าเป็นใจ ให้ทั้งสองทีมในการลงสนามในวันนี้ แฟนคลับรุ่นจิ๋วก็เยอะพอสมควรครับสำหรับเกมเยือน ก็มีพี่ๆพนักงานของ เอส ซี จี ในโซนภาคอีสานนะครับก็เดินทางมาสมทบมาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองด้วยเช่นกันครับ ก่อนที่จะเข้าสนามก็มีการตรวจค้นตามมาตรการของสนามอย่างเข้มงวดนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นี่ครับฟุตบอลคู่นี้เตะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาก็ถือว่าเวลาดีเลยทีเดียวนะครับไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่ดึกมากจนเกินไปนี่เป็นครอบครัวของนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์รวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาด้วยล่ะครับเมื่อสักครู่เป็นคุณพ่อคุณแม่ พี่มุ้ยนะฮะ ก็เดินทางมาจากบ้านที่สุรินทร์นะครับมาให้กำลังใจที่บุรีรัมย์ก็ถือว่าใกล้ๆครับ เดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้ เดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยสองเซนเตอร์ทศพลลาเทศคิมดองจินแบ็กขวาอาทิตย์ดาวสว่างมิดฟิลด์ตรงกลางเอลิกพาทาลู ดัสกรทองเหลาปิยพลบรรเทานะครับตัวรุกทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายทิติพันธ์พุ่งจันทร์มาริโอยูรอฟสกี้ส่วนหน้าเป้าใช้เจโบทรอยครับเริ่มเกมการแข่งขัน Muangthong United เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนมาในชุดทีมเยือนครับชุดสีเทาโอกาสลุ้นแรกครับนี่ ผู้ตัดสินไม่ได้เป่านะครับจังหวะเหนียวกันของผู้เล่นบุรีรัมย์กับเจโบทรอยครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับลูกปั่นของมาริโอยูรอฟสกี้และลูกบอลมาทะลักมาถึงเจโบฮะธนศักดิ์ดึงนิดหนึ่งแล้วก็ปล่อยครับแต่ว่าผู้ตัดสินอาจจะอยู่ในเหลี่ยมที่มองภาพนี้ ไม่ชัดเจน ก็เลยปล่อยให้บุรีรัมย์สวนกลับมาแม่เจซิมสันโมงออกหลังไป โอ้โหผู้เล่นของกิเลนผยองก็รุมเข้ามา ถามเหตุผลผู้ตัดสินนะครับว่าเมื่อสักครู่ทำไมไม่ได้ลูกโทษที่จุดโทษ มาริโอมีพื้นที่ว่างลองปั่นด้วยซ้ายดูครับแต่บอลมันเบามากฮะไปเข้ามือศิวรักษ์ ดัสกรให้ทิติพันธ์พลิกกลับมา พยายามจะดึงบอลเข้ามาเล่นทางด้านซ้ายครับปทุมเข้าหลวมไปนิดหนึ่งครับ ทิติพันธ์ให้เจโบจอย เจแตะกระชากผ่านผู้เล่นบุรีรัมย์มา แต่ว่าสามคนนี้ไปไม่ไหวครับ ดัสกรทองเหลาโอ้โหเจอเพื่อนซีครับสุชาวนุชนุ่มตัดฟาวในแดนกลางครับเน้นแท็กติกกันพอสมควรครับทั้งสองทีม สุชาวก็ได้รับใบเหลืองไปโอกาสลุ้นของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบ้างอนาวิน ยิงบทบทเกินไปครับหลุดออกหลังไม่ได้ลุ้น เจโบทรอย มาริโอยกให้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เอาหลุดครับโอ้โหแต่จังหวะดวลเดี่ยวกับศิวรักษ์ครับทิติพันธ์บอลมันเด้งสูงไปนิดนึงฮะเจ้าตัวต้องใช้เข่าในการยิงบอลมันก็เลยหลุดออกหลังไปแม่ใกล้เคียงครับโอกาสเมื่อสักครู่ คาเมโลกลับตัวยิงยัง มีจังหวะประทะกันก่อนครับได้ฟาวล์ครับ เอส ซี จี Muangthong United สุชาวขึ้นแย่งกันโหม่งกับมาริโอยูรอฟสกี้แล้วแหมน่าจะปะทะโดนศอกกันนะครับมาริโอ นอนนิ่งอยู่กับพื้นเลย แต่ว่าหลังจากนั้นก็ ปฐมพยาบาลเสร็จก็กลับเข้ามาเล่นต่อได้นะครับ ลูกเปิดของมาริโอยูรอฟสกี้ให้ทศพลลาเทศลึกเกินไปครับ วันนี้เกรียมพยองมาเน้นแท็กติกล้วนๆนะฮะ นี่ฮะมีโอกาสจะยิงทันทีครับเจโบทรอยมองเห็นว่าศิวลักษณ์ออกมาไกลเลยลองวัดใจกันหน่อยครับแต่บอลมันลึกเกินไปออกหลังไป โอ้บุรีรัมย์เองก็เกือบจะได้ประตูด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าก็ยังเฉียดไปเฉียดมาอย่างที่เห็นนี่ฮะ คาย แม่ไม่ผ่าน ดองจินครับ จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลัง เป็นบุรีรัมย์เจ้าบ้านครับมีโอกาสได้ลุ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังฮะอนาวินกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาแหมบอลมันไปเข้าข้างตะข่าย อ่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าจังหวะของเจโบทรอย ธีรทรจะจ่ายให้สุเชาติดเจโบทรอยครับยังบังและพลิกมาได้ครับ ลบ ผู้เล่น เอส ซี จี มาได้สองคนโอ้โหแต่จังหวะปะทะจังหวะนี้ครับแม่ต่างคนต่างเข้า โอ้โหผู้ตัดสินอำนาจผ่องมณีชูใบแดงไล่ธีรทรบุญมาทันออกจากสนามเลยละครับ ผู้ตัดสินมองว่าธีรทร เจตนาเปิดปุ่มวางใส่อาทิตย์ดาวสว่างครับ แม่ใบแดงโดยตรงครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือผู้เล่นสิบคนครับ กลับมาเล่นกันต่อครับ คาเมโลโอ้โหยังดีครับทศพลลาเทศปั๊มบอลเอาชนะมาได้ โอ้โหแล้วเจ้าตัวก็เจ็บไปด้วยแล้วครับจากจังหวะที่ปั๊มบอลกับทศพลลาเทศ ลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์แม่กวินยังเช็คระยะได้ดีครับปัดออกหลังไป กึ่งยิงกึ่งผ่านเหมือนกันนะฮะเผลอมีเสียบใต้คานครับเมื่อสักครู่จังหวะสวนกลับของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเจบรถทอยยิงไปฉลับ แล้วธีติพันธ์พ่วงจันทร์ดึงดึงมาเข้าซ้ายฮะแต่จังหวะดึงมาเนี่ยถูกบล็อกไว้ได้ก่อนอู้ยแล้วมีการเข้าฟาวล์ของทศพลลาเทศหนักๆใส่ปาตินโยผู้ตัดสินเป่าไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้เล่นบุรีรัมย์ไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนะฮะ ลูกบอลมามาถึงคายฮิราโนะปั่นไปชนเสาเข้าไปก็ไม่ได้ประตูครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีจังหวะฟาวล์เกิดขึ้นไปก่อนแล้วละครับผู้ตัดสิน จริงๆแล้วก็ ตัดสินใจเร็วไปนิดหนึ่งนะครับน่าจะให้เป็นลูกได้เปรียบของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่คงเจตนาของอาจารย์ อำนาจคงจะมองว่าเป็นการเข้าบอลที่หนักนะครับเลยเป่าฟาวล์ไปก่อนบุรีรัมย์ก็โชคร้ายครับไม่ได้ประตูจากจังหวะเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่เป็นโอกาสลุ้นของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดล้ำหน้าไปก่อนนะครับแล้วนี่นะฮะโอกาสใกล้เคียงที่สุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากคายฮิราโนะแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ครับแหมยังคง super save ปัดออกหลังไปได้ ก็จบเกมการแข่งขันนะครับเสมอกันไปอย่างสุดมันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดศูนย์ต้องไปลุ้นกันต่อในนัดหน้าของทั้งคู่นะฮะ ได้กันไปทีมละหนึ่งคะแนน ก็เรียกว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาเน้นแท็กติกล้วนๆเลยแหละครับธีรศิลป์แดงดาก็ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าสุดสัปดาห์หน้า จะต้องมีซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ซุปเปอร์บิ๊กเดย์กับชลบุรี เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นเกมลีกมันต้องวางแผนกันอย่างละเอียดอ่อนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ